ชีวิตมีค่าอย่าเสียเวลาไปกับสิ่งนี้ 1. ทำให้ถูกใจทุกคน บางคนกลัวจะอยู่แบบไม่เป็นที่รักใคร่ก็เลยพยายามทำตัวให้ถูกใจทุกฝ่าย ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้ เช่นเป็นหัวหน้าแต่ไม่กล้าตำหนิหรือลงโทษลูกน้องที่ทำผิด เพราะกลัวลูกน้องไม่พอใจหรือไม่รัก ทำเช่นนี้ลูกน้องคนนั้นอาจจะรู้สึกดีได้ แต่คนที่ไม่พอใจคือคนที่ทำถูกตลอดมา เขาจะรู้สึกว่าเขาทำไปเพื่ออะไร เพราะทำผิดก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น การละเว้นคนทำผิดก็เหมือนทำร้ายคนที่ทำถูก อย่าเสียเวลาทำให้ทุกคนรัก เพราะมันจะหนักและเหนื่อยเกินไป ใช้ชีวิตอย่างถูกต้องไม่ใช่แค่ถูกใจ ตรงไปตรงมา 2. คบผิดคน การคบคนผิดบางทีไม่ใช่แค่เสียเวลา แต่ยังเสียอนาคตเสียไปหมดทั้งชีวิต อยู่กับคนเฉยชาเราก็หาความกระตือรือร้นไม่ได้ อยู่กับคนนินทาว่าร้ายเราก็ขาดการเอาใจใส่ชีวิตตัวเอง หรืออยู่กับคนที่ไม่เคยเห็นเรามีค่า นับวันเราก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าลงไปทุกวัน ฉะนั้นให้อยู่กับคนที่เห็นเรามีค่า อยู่กับคนที่เราอยากพัฒนาตนเอง ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งมีพลังใจ อยากทำอะไรใหม่ๆ อยากทำอะไรให้มันดีกว่าเดิม ไม่ใช่ยิ่งอยู่ใกล้ก็เหมือนหายใจทิ้งไปวันๆ อยู่กับใครไม่นาน เราก็จะคล้ายกับคนคนนั้น อยู่กับคนเก่งคนดีสัก4คน อีกไม่นานเกินไป เราก็มีสิทธิ์เป็นคนเก่งคนที่5ก็น่าเป็นไปได้ 3. มัวแต่ตามเข้าไป เห็นเขาทำอะไรก็อยากทำบ้าง เห็นเขาเป็นอะไรก็อยากเป็นบ้าง เห็นเขามีอะไรก็อยากจะมีบ้าง เอ้า ก็ของมันต้องมี ความจริงก็มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม แต่บางทีการตามคนอื่นอยู่ร่ำไปจนบางคนไม่มีจุดหมายเป็นของตัวเอง เห็นเขาร้องเพลงเก่งก็อยากจะร้องเป็นบ้าง อาจจะการร้องเพลงเป็นความสุขของเราก็ทำไป แต่บางคนพบว่ามันไม่ใช่ เราชอบทำงานอยู่หลังฉากมากกว่า ก็ต้องหาอะไรที่มันใช่ตัวเองให้เจอครับ โดยไม่ต้องไปตามอย่างใครเขาตลอด ถ้าตัวเองไม่มีจุดหมาย สุดท้ายเราจะไปอยู่ปลายทางของคนอื่น 4. ตอบสนองทุกเรื่อง การจับทุกประเด็น เห็นให้ได้ทุกสิ่ง ฟังให้ได้ยินทุกเรื่อง อาจจะเป็นเรื่องดีในแง่ของการเรียนหรือการทำงาน แต่ในแง่ของการใช้ชีวิตคงไม่จำเป็นต้องเอาทุกสิ่งมาคิด หรือโต้ตอบกลับไปให้ได้ครบทุกอย่าง เช่นเขาตำหนิมาเราก็ต้องด่ากลับ หรือถกเถียงด่าทอกันในโซเชียลอยู่ตลอดเวลา ซึ่งทั้งที่บางทีไม่เคยรู้จักกันก็มี หรือทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ 100% เต็ม ขาดไปแค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยอมกันไม่ได้ อย่างนี้ชีวิตคงจะเคร่งเครียดเกินไป ชีวิตคนเราไม่ได้ยืนยาวพอจะใส่ใจกับทุกเรื่องได้ ศิลปะการใช้ชีวิตให้มีความสุขง่ายๆ คือรู้ว่าเรื่องไหนควรรับเอาไว้ และเรื่องไหนควรปล่อยวาง